เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยอมรับว่าสถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์อิซัคเป็นเรื่องตึงเครียดสำหรับทีม ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอประมาณ 110 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอิซัคแต่นิวคาสเซิลตอบปฏิเสธหลังยืนยันว่าไม่ต้องการขายนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์แม้จะมีข่าวลือว่าตั้งค่าตัวสูงถึง 150 ล้านปอนด์ก็ตาม อย่างไรก็ตามกองหน้าทีมชาติสวีเดนแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายทีมและจะไม่ลงสนามในเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับแอสตันวิลล่าในวันเสาร์นี้ มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการและผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นผลดีต่อทีม ผมไม่ปฏิเสธเลยว่ามันเป็นความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับผมแล้วอเล็กอาจจะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก ดังนั้นถ้าเขาย้ายทีมมันจะเป็นช่องโหว่ที่ใหญ่มากๆ แต่เราต้องหาวิธีเดินหน้าต่อโดยไม่มีเขา เรื่องกำลังใจมันได้รับผลกระทบแน่นอนอยู่แล้ว แต่ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ เมื่อคุณมีนักเตะที่เก่งมากๆ แต่ไม่ได้อยู่ในทีม มันเป็นเรื่องยากที่ผู้เล่นคนอื่นจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น และรู้ว่าควรตอบสนองอย่างไร แต่พอเวลาผ่านไปก็มีความรู้สึกยอมรับว่านี่คือทีมของเรา และเราต้องทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์แบบไหน คุณก็ต้องเดินหน้าต่อและควบคุมเฉพาะสิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้น ฮาวกล่าว ภาพจาก Facebook Newcastle United
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN